รายการลับคมธุรกิจ โดยดร.นงนาถ หานวิไล
กลับมาช่วงที่2ของลับคมธุรกิจนะคะช่วงนี้เราจะคุยกับแบรนด์สินค้าชุมชนนะวันนี้ชวนคุยกับ โมเดลของภูมินครนะซึ่งเขาปั้นของพื้นบ้าน อยู่ที่ เทศบาลตำบลถ้ำใหญ่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะก็สามารถที่จะทำให้สินค้าพื้นบ้านนี้นะคะมาสู่สินค้าที่เป็นอัตลักษณ์ชุมชนและก็ขายไปทั่วประเทศผ่านทางออนไลน์น่าสนใจยิ่งเลยเราไปพูดคุยกับประธานวิสาหกิจชุมชนภูมินครหรือกลุ่มสตรีเทศบาลตำบลถ้ำใหญ่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชคุณมณฑานาคฤทธิ์หรือคุณต้อยตอนนี้อยู่กับเราในรายการแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณต้อยคุณมณฑาคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ <laughs> ก็วันนี้ชวนคุยเรื่องที่
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเรื่องที่เรียกว่าโอ้โหสามารถปั้นสินค้า เป็นอัตลักษณ์ของชุมชนได้เลยนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยอยากจะให้เล่าหน่อยนะคะว่าการเริ่มต้นนะคะของวิสาหกิจชุมชนภูมินครหรือว่าเป็นกลุ่มสตรีเทศบาลตำบลถ้ำใหญ่ที่อำเภอทุ่งสงนครศรีธรรมราชเนี่ยเริ่มยังไงคะ
ค่ะ ค่ะเริ่มแรกนะคะก็ได้ก่อตั้งกลุ่มสตรีขึ้นตั้งแต่ 9 มกราคมปี 57อะค่ะก็คือเป็นแนวคิดของ
ค่ะ
นายกเทศมนตรี ซึ่งเป็นอดีตสามีซึ่งเป็นสามีอดีตนายกเทศมนตรี ในสมัยนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะเป็นอดีตนายกเทศมนตรีนะคะแต่เป็นสามีของคุณต้อยนะคะในปัจจุบันนะคะ
ค่ะเป็นตอนนี้เป็นอดีตอะค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
มีมุกนิดหน่อยค่ะ
นะคะ ค่ะก็เริ่มต้นมาเรื่อยจนถึงปัจจุบันนี้นะตั้งแต่ปี 2557 แล้วนะคะ
ใช่ค่ะเป็น
ช่วงเริ่มต้นนี่ค่ะเริ่มจากอะไรก่อนนะแล้วก็พัฒนามายังไงคะ
ก็คือช่วงนั้นในตำบลของเราจะไม่มีสินค้าโอที่ได้ขึ้นทะเบียนโอท็อปเลยอะค่ะแล้วก็ถ้ามีแขกบ้านแขกเมืองมาก็จะไม่มีอะไรที่จะเป็นของฝากจัดกระเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ค่ะ
จากการที่ได้ลงพื้นที่ติดตามสามี ดิฉันก็รู้สึกว่า อาชีพหลักของคนที่นี่มีแต่การกรีดยางเป็นหลักอะค่ะแล้วก็คือจะมีช่วงเวลาว่างผู้หญิงเนี่ยจะมีช่วงเวลาว่างแล้วก็จะมีการมั่วสุมเรื่องอบายมุขอะไรอย่างเนี้ยค่ะแล้วก็รายได้จากการกรีดยางไม่เพียงพอในการเลี้ยงครอบครัวค่ะ
ค่ะ อืม เพราะว่าราคายางช่วงหลังก็ราคาตกต่ำมากใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะราคาตกต่ำแล้วก็เลย
อืม
ได้มีแนวคิดแล้วก็คุยกับสามีแล้วก็
ค่ะ
สามีบอกว่าถ้างั้นเราก็ควรจะจัดตั้งกลุ่มสตรีขึ้นมาแล้วก็
ค่ะ
ก็ได้รวมกลุ่ม รวมกลุ่มผู้หญิงทั้ง 28 ชุมชนนะคะแล้วก็
ค่ะ
ผู้ที่สนใจของเรามีสมาชิกทั้งหมด 30 คนนะคะ
อือหืออือหือ
แล้วก็ ได้รวมตัวกันแล้วก็ได้ไปเรียนรู้ กับอาจารย์ทางมทรศรีวิชัยค่ะวิทยาเขตนครศรีธรรมราช
ค่ะ
ซึ่งมีอาจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์คุณทรัพย์อินสังอะค่ะ
ค่ะ
เป็นคนให้ความรู้ค่ะ
อาจารย์ ให้ความรู้นะคะอือหือ
ให้ความรู้คณะอุตสาหกรรมเกษตรนะคะให้ความรู้ในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ก็คือแปรรูปตั้งแต่เรื่องข้าวแล้วก็แปรรูปมะมุดนะคะ ก็คือ
ค่ะ เริ่มที่ตัวผลิตภัณฑ์ไหนก่อนนะคะ
เริ่มแรกก็คือ ข้าวอะค่ะคือข้าวสังหยด ก็คือมาแปรรูปเป็นข้าวกรอบรสต้มยำกุ้งอะค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้ค่ะ
อืม โอเคค่ะ
ก็คือ ค่ะ
ข้าวกรอบ มาจากข้าวสังหยดแล้วก็มาใส่ปรุงรสเป็นรสต้มยำกุ้งนะคะ
ค่ะ มา ค่ะ ปรุงรสค่ะ
ตอนนี้ใน Facebook นะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเราก็โชว์อยู่นะคะข้าวกรอบรสต้มยำกุ้งนี่เป็นสินค้าตัวแรกเลยนะคะของทางกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ เป็นสินค้าตัวแรกค่ะ
โอเคค่ะ เยี่ยมค่ะค่ะนะคะ จากนั้นคะ
จากนั้นเราก็คือได้เรียนรู้ทางด้าน ความรู้มาหลายปีแล้วก็ได้มีงบสนับสนุนทั้งจากเทศบาลแล้วก็จากบริษัท SCG ก็คือได้มาต่อยอดสร้างอาคารผลิตอะค่ะ
เอา
อาคารผลิต
อืม
เพื่อให้ได้มาตรฐานตอนนี้ทางกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนภูมินครของเราได้รับมาตรฐานอย.แล้วก็
โอ้เหรอคะหมายถึงว่าสินค้าที่เป็นอาหารทุกตัวนี้ได้อย.แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะได้อย.
โอ้อันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนไปนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังว่าสินค้าชุมชนในยุคนี้เนี่ยก็คือว่าไม่ใช่ว่าไม่มีมาตรฐานเหมือนที่
4 ตัวแล้วอะค่ะ ค่ะ
อดีตก่อนเก่าเลยนะก็ได้อย.เรียบร้อยอาหารสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะคะนี่เป็นสินค้าตัวแรกจริงๆแล้วสินค้ามีหลายตัวเลยใช่ไหมคะจากนั้นก็พัฒนามาสู่สินค้าอะไรอีกคะรวมๆแล้วตอนนี้มีกี่ผลิตภัณฑ์มีกี่
ค่ะ ค่ะ
product คะ
ก็มีตัวแรกข้าวกรอบรสต้มยำกุ้งนะคะแล้วก็ผัดหมี่ปักใต้ แล้วก็
อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วก็แปรรูปเรื่องของมะมุดอะค่ะเพื่อเพิ่มมูลค่าให้มะมุดอะค่ะมียำมะมุดแล้วก็มีแยมมะมุด
น่าทาน อ่าฮะ ยำมะมุดเหรอคะอ๋อยำมะมุดใส่ในถุงที่ซีลเรียบร้อยแล้วเนาะโอ้ซี
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็คือสามารถเก็บไว้ได้นานนะคะเรานำเส้นมะมุดมาอบแห้งค่ะแล้วก็คือคนที่อยู่
ล ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดมะมุดอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ต่อไปมีสินค้าอีกนะคะ
แล้วก็มีแกงพุงปลากึ่งสำเร็จรูปอะค่ะ
อ่าคนกรุงเทพเรียกแกงไตปลาคนบ้านเราเรียกแกงพุงปลานะคะค่ะ
แล้วก็ ค่ะแล้ว ก็มีแกงน้ำเคยค่ะแกงเคยปลา อันนี้เป็น
อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนแกงไตปลา apply เนาะประยุกต์จะเรียกว่าไงดีก็คือว่าหรือ
ค่ะ
original <laughs> นะคะค่ะก็อร่อยเหมือนกัน
ใช่ค่ะแล้วก็มีข้าวยำปักใต้กรอบอันนี้เป็นข้าวยำน้ำบูดูค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวใหม่ค่ะที่เพิ่งออกตัวใหม่แล้วก็มีพริก
ค่ะอ่าฮะ อ่าฮะ โหสามารถที่จะแบบว่า
ค่ะ
ไม่ต้อง
พริกไทยดองค่ะ
เป็นห่วงเรื่องสดความสดอะไรแล้วนะคือเราสามารถทำสำเร็จรูปแล้วก็มานำมาอุ่นอะไรนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพื่อความสะดวกของคนยุคนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
ก็
อืมเอาเข้าไมโครเวฟได้เลยนะเออรวมแล้วสินค้าตอนนี้มีกี่ตัวนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ รวมแล้วสินค้าตัวนี้มีตอนนี้มี แปดอะค่ะประมาณแปด
แปด
แปดค่ะ
แปดตัวแล้วนะคะ
ค่ะ
เริ่มเมื่อปี 2557 ตอนนี้ปี 2565 สามารถพัฒนาสินค้าจากวัตถุดิบพื้นบ้านพื้นถิ่นเนี่ยมาเป็นสินค้าสำเร็จรูปนะเหมือนที่เราเห็นในซูเปอร์มาร์เก็ตในห้างอะไรอย่างนี้นะที่แบบบริษัทยักษ์ใหญ่เขาผลิตกันและชุมชนก็ผลิตได้เช่นเดียวกันมี 8 Product แล้วนะคะก็ไล่เรียงไปหลาย
ค่ะมี ค่ะ ค่ะเรา
Product แล้วทีนี้มา ในส่วนที่เป็นสินค้าเริ่มต้นคือเป็นนางเอกเลยทีเดียวต้องเรียกว่านางเอกเพราะว่าสตรีผู้หญิงเป็นคนปรุงนะคะสำหรับข้าวกรอบรสต้มยำกุ้งเห็นว่ากำลังจะพัฒนาให้แบบเป็นสินค้าที่แบบ
ค่ะ
เป็นเหมือน Product Champion ขึ้นชื่อของที่นี่เลยมีแผนยังไงนะคะในการ
ก็ก็มีแผนว่าเออจะคือจะส่งไปขายต่างประเทศอะค่ะเพราะว่า
ทำตรงนี้ โอ
ต้ม้ยำกุ้งนี้เป็นสินค้าที่นักท่องเที่ยว ชาวต่างชาติ
รู้จักอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะขึ้นชื่ออยู่แล้วถ้าเกิดว่านึกถึงประเทศไทยก็จะนึกถึงต้มยำกุ้งอะค่ะที่ครัวต่างประเทศค่ะก็เลยเราตอนนี้ถ้าอยากทาน
ค่ะ
รสชาติที่เป็นต้มยำกุ้งก็สามารถ หยิบชิ้นแบบ ข้าวกรอบก็คือได้ครบรสอะค่ะทั้งทานข้าวแล้วก็ทานต้มยำครบเครื่องในชิ้นเดียวอะค่ะ
อือหือ ค่ะค่ะนะคะก็เรียกว่าได้ทานทั้งข้าวแล้วก็ต้มยำไปในหนึ่งชิ้นของข้าวกรอบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เตรียมการที่จะไปส่งออกไปประเทศไหนก่อนนะคะ
ก็ตอนที่ส่งไปก็จะส่งไปทางอินเดียทางออสเตรเลียแล้วก็ที่อังกฤษอะค่ะ
โอ
ก็ได้วางแผนไว้อะค่ะ
้ โอ้โห go inter แล้วนะคะเห็นไหมคุณผู้ชมคุณผู้ฟังว่าสินค้าชุมชนไม่ธรรมดาแล้วนะตอนนี้เขาถึงขั้น
ค่ะ
go inter ไปอังกฤษ
ค่ะ
ออสเตรเลีย อินเดีย
ค่ะแต่
สามประเทศนี้ถ้าเกิดโอ้โหทำตลาดได้นี่ประชากรเขารวมกันเนี่ยเป็นพันล้านเลยทีเดียวนะคะเราขอแค่สักเท่าไหร่ครึ่งเปอร์เซ็นต์นะ
กำลัง ค่ะค่ะขอเศษเสี้ยวอะค่ะแต่ว่าก็คืออยู่ในขั้นเตรียมการด้านความพร้อมเรื่องกำลังการผลิตเรื่องมาตรฐานอะไร
รวยเลยนะคะ
ด้านคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอ่าฮะอ่าฮะโอ้ก็ถือว่าน่าชื่นใจนะคะใช้เวลาเพียงไม่กี่ปีเรียกว่าก็จะทำให้ข้าวกรอบเนี่ยโกอินเตอร์ได้แล้วต่อไป Product หรือว่าผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะที่บอกว่าโอ้โหอันนี้แหละเป็น วัตถุดิบ พื้นบ้านจริงๆเลยนะเพราะว่ามีเฉพาะที่ปักใต้เท่านั้นแต่ว่าไม่ได้มีทุกจังหวัดด้วยนะสำหรับมะมุดใช่ไหมคะเราโชว์มะมุดหน่อยค่ะใน
ค่ะ ค่ะ
Facebook Live
ค่ะมะมุดค่ะ
โชว์ต้นมะมุดแล้วก็ผลมะมุดก่อนไหมคะ
<laughs> ค่ะ
มีไหมคะ <laughs> เดี๋ยวดูใน Facebook Live ก่อนอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้มะมุดแช่อิ่มค่ะ
อ๋ออ๋อค่ะค่ะมะมุดแช่อิ่มนะคะ
เราสามารถนำผลอ่อนมาดองแล้วก็นำมาแช่อิ่มค่ะแล้วก็ อันนี้ผลที่แก่แล้วเรา นำมาทำเป็นมะมุดอบแห้งอะค่ะ เป็นมะมุดยำกึ่งสำเร็จรูปอะค่ะ
มะมุดอบแห้ง เดี๋ยวใน Facebook Live ช่วยขึ้นผลมะมุดหน่อยนะนุนาถมีรูปที่เป็นผลมะมุดด้วยอยากให้ผู้ชมคุณผู้ฟังได้เห็นผลมะมุดนะเพราะว่า
ค่ะ
คนกรุงเทพไม่น่าจะรู้จักค่ะคุณต้อยคะ
ค่ะ ภาคใต้ก็เรียกส้มมุดอะค่ะที่คนนิยมนำมาแกงส้ม
อร่อยเลยค่ะน้ำลายไหลเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อร่อยเปรี้ยวๆนะแต่ว่าคือมะมุดเนี่ยคุณผู้ชมคุณผู้ฟังมันจะมีกลิ่นหอมมากตอนเขาสุกแล้วเนาะ
ค่ะเปรี้ยวๆค่ะ
คือสมัยก่อนเนี่ยก็คือก็ต้องแบบให้มันหล่นโคนต้นใช่ไหมคะแล้วก็ไปเก็บมาแล้วก็มาทานเหมือนมะม่วงอะค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะถ้าผลสุกเราก็ทำมานำมาทำน้ำปั่นนะคะ ซึ่งมีวิตามินซีสูงมากค่ะมีเส้นมีกากใยแล้วก็
อื ม
นำมาทำเป็นแยมมะมุดอะค่ะ
โอเคนะคะก็เรียกว่าเริ่มจากแช่อิ่มก่อนแล้วก็ทำเป็นน้ำปั่นน้ำปั่นนี่แบบเป็นพาสเจอไรส์เหรอคะ
สามารถ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต่อด้วยแยม
ค่ะ
แยมมะมุดรสชาติเป็นยังไงคะ
แยมมะมุดจะออกคล้ายๆแยม สับปะรดผสมกับส้มอะค่ะ
อ๋อ ไม่เหมือนมะม่วงนะคะ
คล้ายๆ มันไม่เหมือนนะมันคล้ายๆออกคล้ายๆแยมส้มค่ะแต่ว่ามันจะมีเส้นใยนิดหน่อยอะค่ะ
คุณต้อยค่ะตอนนี้ใน Facebook Live เราขึ้นผลมะมุดให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังดูแล้วนะ <laughs> มันก็จะเป็นรูปคล้ายๆกับมะม่วงเนาะ
ค่ะค่ะคล้ายๆมะม่วงค่ะแต่เปลือกจะหนาค่ะ
คล้ายๆมะม่วง ใช่ค่ะ ค่ะนะคะ
ค่ะมียางเยอะถ้าปอกไม่ถูกวิธีก็ ยางจะผิวหนังจะระคายแล้วก็คันนะคะ
แต่มือเราจะแบบโดน
ใช่
แล้วมันจะคันอ๋อค่ะใช่ใช่
ค่ะ จะคันค่ะอ่า
อันนี้คือมะมุดที่
มัน
ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าจากเดิมเนี่ยก็ไม่ได้เป็นการปลูกเป็นชิ้นเป็นอันตอนนี้ก็คือส่งเสริมการปลูกด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะก็ในสมาชิกค่ะก็จะระดมให้ปลูกกันมากขึ้นแทนที่ว่าจะโค่นทิ้งเมื่อก่อนเป็นผลไม้ที่ว่าไม่มีมูลค่าพอตอนนี้ทางกลุ่มก็ได้รับซื้อจากสมาชิกค่ะก็ทำให้ มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ
อืมค่ะนะคะตอนนี้คือวัตถุดิบเพียงพอนะคะมะมุดเนี่ยนะคะ
เพียงพอค่ะ
เออค่ะค่ะพอดีก็
ค่ะก็ได้รับซื้อจากเครือข่ายด้วยค่ะค่ะ
ไม่ค่อยเห็นเลยนะที่แบบ เวลาลงไปปักใต้ก็ไม่ค่อยเห็นมีมะมุดสักเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ นะคะ
ค่ะ เพราะเขาจะโค่นทิ้งกันเยอะแล้วค่ะ
อืม อื
แล้วเราก็
ม
ซื้อจากในเครือข่ายพลังชุมชนด้วยค่ะ
ค่ะนะคะโอ้โหอันนี้เราก็ไม่เคยได้ยินเลยนะสำหรับแยมมะมุดนะก็จะต้องสั่งซื้อจากนี่แหละนะกลุ่ม
ค่ะ
วิสาหกิจชุมชนที่ตำบลถ้ำใหญ่ที่ทุ่งสงนะที่มาแปรรูปเป็นแยมเป็นแช่อิ่มนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือยำที่สามารถแกะถุง แล้วก็เข้าไมโครเวฟได้เลยเนาะใช่ไหม
แล้วก็ เข้ามาผสมเครื่องจะมีวิธีบอกอยู่หลังซองอะค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
เอาไปแช่น้ำแล้วก็ผสมเครื่องยำที่เราผ่านการอบแห้ง
อืม
ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะในอุณหภูมิ 60 ที่ว่าคงคุณค่าทางอาหารไว้อะค่ะ
อื
เพราะเราได้รับการเรียนรู้จากอาจารย์ที่คณะอุตสาหกรรมอาหารนะคะ
ม อืมค่ะค่ะแล้ว ในส่วนของ ทางกลุ่มเองนี่นะคะก็เรียกว่าตอนนี้มีสินค้าที่จะส่งออกแล้วหนึ่งตัวก็คือข้าวกรอบรสต้มยำกุ้งตัวอื่นเนี่ยจะมีโอกาส ถึงขั้นโกอินเตอร์ได้อีกไหมคะ
ก็มีผัดหมี่ปักใต้อะค่ะ ผัดหมี่ปักใต้นี้ก็ได้ส่งไปแล้วค่ะ
อืมค่ะ อืม
ก็มีที่ต่างประเทศมีส่งไปบ้างแล้ว
โอ้ส่งออกไปต่างประเทศแล้วเหรอคะไปที่ไหนบ้างคะ
ได้ส่งไปที่ออสเตรเลียค่ะ
เหมือนกันอ๋อไปพร้อมกับตะกี้เมื่อสักครู่ข้าวกรอบนะ
ค่ะ
อันนี้ถ้าเกิดเราซื้อมา แกะเขาก็จะ มีวิธีการในการปรุงเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าใกล้คือจริงๆก็คือแค่จริงๆแค่มาเข้าไมโครเวฟแหละนะคิดว่าน่าจะทำได้สำหรับอันนี้ใช่ไหมคะสำหรับ
ค่ะ
ผัดหมี่นี่นะคะโอ้น่าทานนะคะ ทีนี้ ส่วนหนึ่งในการที่จะพัฒนาสินค้าให้ได้แบบเขาเรียกว่า อัปเดตขึ้นไปเรื่อยๆต่างๆก็ต้องแสวงหาความรู้ กันตลอดเวลาใช่ไหมคะ คุณมณฑาคะมีไปอบรมไปตะกี้ที่มหาวิทยาลัยแล้วก็มีพลังชุมชนโครงการพลังชุมชนนี้เข้าไปร่วมตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็ได้ความรู้มา
ค่ะ จะมี
ประยุกต์ใช้ยังไงบ้างคะ
เข้าไป ร่วมกับพลังชุมชนตั้งแต่ ก็
อืม
จะจัดอบรมทุกเดือนนะคะ
ค่ะ
ก็รู้ที่ได้ก็คือ ได้ความรู้เรื่องการขายอบรมเรื่องการขายออนไลน์อบรมเรื่อง แพ็กเกจจิ้ง
อืมค่ะ ค่ะ ตอนนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีแต่ว่าขออภัยด้วยค่ะคุณบุญทาคะ
สามารถเพิ่มยอดขายได้มากขึ้น
สัญญาณขาดขาดหายหาย
ค่ะ
ค่ะ
มีค่ะทำให้มีแรงผลักดันมีพลังบวกอะค่ะแล้วก็มีเครือข่ายของพลัง ที่
อืม
ติด
อืม
ขายได้
ก็ เป็นช่วงที่ เรียกว่าสัญญาณอาจจะเป็นอินเทอร์เน็ตนะที่อาจจะไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่า ตอนนี้ขอคั่นด้วยว่าทางดร.พีรพงศ์นะคะซึ่งเป็นอาจารย์ในโครงการพลังชุมชน
ก่อน
ได้มาเสริมด้วยค่ะคุณมณฑาค่ะขออนุญาตอ่านคอมเมนต์อาจารย์ดร.พีรพงศ์หน่อยนะคะ มาบอกเรื่องมะมุดบอกว่ามะมุดสุกเนี่ยจะหอมมากครับซื้ออุดหนุนถ้ำใหญ่ง่ายสะดวกนะคะแล้วก็
ค่ะ
คุณกิตนะเป็นคุณผู้ชมบอกว่าเพิ่งเคยเห็นมะมุดนี่แหละอ๋อเห็นไหมคนกรุงเทพไม่รู้จักเลยแล้วก็ดร.พีรพงศ์ก็บอกว่าที่ถ้ำใหญ่ค่ะยังมีการท่องเที่ยว9มหัศจรรย์ที่ถ้ำใหญ่ด้วยอะคะนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
มีท่อง มีชุมชนวังไทรอะค่ะที่ถ้ำใหญ่ ซึ่งเป็นแหล่งวัตถุดิบที่นั่นแล้วก็เป็นต้นน้ำอะค่ะ
อ๋อ ค่ะอ่าฮะ ก็เรียกได้ว่ามีแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะก็คือไปเที่ยวแล้วก็สามารถซื้อของฝากได้อย่างที่เมื่อสักครู่ทางคุณมณฑาได้บอกไปแล้วนะคะ
ค่ะ
นะคะ มีท่านหนึ่งชื่อคุณแป้งบอกว่ามีโอกาสได้รับประทานของทางกลุ่มสตรีถ้ำใหญ่น้ำมะมุดแยมรสชาติอร่อยและหอมมาก หอมใช่ไหมคะแยม
ค่ะมีค่ะค่ะมีกลิ่นหอมละมุนนะคะ
<laughs> ค่ะ
มี กลิ่นหอมคล้ายๆคล้ายๆทุเรียนผสมมะม่วงอะค่ะ
นะคะ ค่ะค่ะส่วนคุณแป้งบอกว่าผัดหมี่ปักใต้แนะนำให้ลองชิมเลยนะคะ
ค่ะ
นะคะ คุณพีรพงษ์นะดร.พีรพงษ์บอกว่าผัดหมี่ปักใต้ ถูกนำไปขายในภาคต่างๆเพื่อทดสอบรสชาติและสร้างรายได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องหมายความว่าตอนนี้ขายกันในกลุ่มเครือข่ายพลังชุมชนใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะเครือข่าย4 ภาค14จังหวัดอะค่ะ
อืม อื
ก็คือ
ม
มีการแล้วก็มีการไปออกบูธ ในงานจัดแสดงสินค้าเที่ยว เมืองไทยครั้งที่ 40อะค่ะที่ผ่านมาที่สวนลุมอะค่ะก็ได้ไปออกบูธค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะก็เรียกว่าตอนนี้ทำ marketing น่าดูเลยนะคะทีนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเนี่ยสนใจนะสินค้าชุมชนเนี่ยของ กลุ่มสตรีตำบลถ้ำใหญ่เนี่ยนะคะ สามารถเข้าไปดูสินค้าเข้าไปชมเข้าไปสั่งซื้อได้ในช่องทางไหนบ้างคะ
เข้าสั่งซื้อได้ที่เพจ วิสาหกิจชุมชนภูมินครค่ะแล้วก็ add ไลน์เบอร์ 0868980065 ค่ะ 0848385888 ค่ะแล้วก็ทาง Shopee ค่ะแล้วก็ไลน์ของเครือข่ายพลังชุมชนค่ะแล้วก็
อ่า
ช็อปช่วยชุมชนนะคะของ SCG ค่ะ
อ่าชอบช่วยชุมชนนี้เข้าไป search ที่ Facebook ได้นะคะแล้วก็
ค่ะ
ส่วนหมายเลขต่างๆเมื่อสักครู่ค่ะให้ทีมงานช่วยพิมพ์เข้ามาที่เพจที่กำลังไลฟ์อยู่ได้นะคะ เผื่อฟังเลขไม่ทันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นะ พิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ ก่อนที่จะจบรายการเนี่ยช่วงนี้หลายท่านก็บอกว่าเจอวิกฤตโควิด -19 ไม่ทราบว่า ในส่วนของที่ทุ่งสงหรือว่าที่ตำบลถ้ำใหญ่ในส่วนนี้เนี่ยเราได้รับผลกระทบจากโควิดมากน้อยแค่ไหนแล้วเราปรับตัวยังไงคะ
ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกับทุกที่อะค่ะแต่ว่าเราปรับตัวโดยส่วนใหญ่เราจะขายทางออนไลน์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ลูกค้าส่วนใหญ่ก็คือลูกค้าทางสั่งซื้อทางออนไลน์ทางเพจวิสาหกิจชุมชนภูมินครแล้วก็ทางไลน์แล้วก็ทางไลน์ของเครือข่ายพลังชุมชนค่ะ
ตอนนี้ก็คือขายออนไลน์เป็นหลักเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ยอดขายเป็นยังไงบ้างยอดขายตกไปเยอะไหมคะ
ยอดขาย ตกเยอะแต่ว่าคือจะขายได้ช่วงเทศกาลค่ะช่วงปลายปีเพราะสินค้าของเราส่วนมากจะเป็นของฝากอะค่ะ
อืม
ก็คือดังสโลแกนที่ว่าเป็นของกินก็ถูกปากเป็นของฝากก็ถูกใจค่ะ
<laughs> ของกินถูกฝากไอ้ของกินถูกปากของฝากถูกใจนะคะ
ค่ะ
นี่มีคุณกิตบอกว่าแกงพุงปลาแปลกดีน่าเทส <laughs> เดี๋ยวจะต้องสั่งมาให้แฟนรายการแล้วแกงพุงปลา
ค่ะ
มันก็คือแกงไตปลาเนาะแต่ว่าแกงเคยปลาใช่ไหมเมื่อสักครู่
ค่ะ ค่ะ
นี่โชว์ละแกงเคยปลาก็อีกแบบหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะอีกแบบหนึ่งค่ะอันนี้ทำจากเคยปลาน้ำจืดค่ะ
นี่
แล้วก็อันนี้
ค่ะ มีผู้ช่วยด้วย
แกงไตปลาทะเลค่ะ ทำจากไตปลาทูค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ช่วยน่ารักที่สุดเลยค่ะ
ค่ะผู้ช่วย
<laughs> โชว์เลยค่ะลูกโชว์เลยโอ้โหเก่งมากเลยเป็นแม่ค้าตัวน้อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รายการมีเวลาเหลือ1 นาทีค่ะก็ให้คุณต้อยคุณมณฑา เชิญชวนได้เลยค่ะว่ามีอะไรดีอีกที่ยังไม่ได้บอกหรือว่าจะบอกอะไรเพิ่มคะ
ค่ะก็ฝากช่วยอุดหนุนสินค้าชุมชนนะคะ เพราะว่าจะได้ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับ เกษตรกรและคนในชุมชนให้ได้มีรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืนนะคะแล้วก็คือจะได้ปลูกจิตสำนึกค่ะปลูกจิตสำนึกของเพราะเราต้องการถ่ายส่งต่อให้เด็กรุ่นหลังอะค่ะ
ค่ะ อืม
ได้มีจิตสำนึกที่รักบ้านเกิดที่จะ อนุรักษ์สิ่งที่บรรพบุรุษได้คิดไว้แล้วก็ได้ต่อยอดให้มันยั่งยืนและเติบโตต่อไปอะค่ะ
อ๋อค่ะดีงามมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวไว้มีโอกาสนะต้องซื้อมาเทสมา ชิมดูนะอาจจะต้องเผื่อคุณกิตด้วยนะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะคุณมณฑาค่ะที่มาร่วมรายการขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ขอบคุณขอบคุณค่ะ
สวัสดีด้วยนะจ๊ะว่าแม่ค้าตัวน้อยสวัสดีค่ะนะคะก็มีผู้ช่วยที่น่ารักนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นโมเดลของภูมินครนะเขาปั้นของพื้นบ้านเนี่ยสู่สินค้าที่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชนอยู่ที่เทศบาลตำบลถ้ำใหญ่ที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชคุณผู้ชมคุณฟังสามารถเข้าไปดูที่เพจนะภูมินครนะคะได้เลยนะคะแต่ว่าเวลาเลยไป1 นาทีแล้วเดี๋ยวเราต้องลาไปพร้อมกันนะคะคุณมนตา
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ลี่ด้วยนะคะ
ค่ะ
รายการลับคมธุรกิจ โดยดร.นงนาถ หานวิไล